เป็นก้อน
มาครับมาเบิ่ง มีตุ่นเห็ด เลือดแปลงครับมื้อนี้บ่าวสกลอยากกินเลือดแปลงพี่น้อง
มันวางมันเป็นเที่ยงวาง
นี่ นี่ครับผม เลือดแปลงเลือดแปลงหมูนะครับอันนี้เป็นเครื่องในหมูนะครับซุปทุกอย่างแล้วนะครับมีแต่ เลือดนี่ที่เราผสมกับไอ้น้ำซุปนะครับนี่พี่น้อง นี่ครับผม เลือดแปลงครับเลือดแปลงอู้ ขออนุญาตผู้บ่กินเลือดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวสกลขออนุญาตกินเลือดจังหน่อยเนี่ย นี่ครับรอให้มันแข็งครับบ้านนี้ เดี๋ยวสิ
พี่ไป
กินแซ่บๆบ้านพี่น้องชวนพี่น้องมากินน้ำครับ
โอ้
มามามากินเลือดแปลงมาครับพี่น้อง เลือดแปลงหมูพี่น้อง นำนำนำ เขาใส่ผักนาวนำ ขออนุญาตคนบ่กิน
แอร์บ่ได้ไปขายของ
เลือดดิบด้วยครับ
อืม
น่ะ
เดี๋ยวสิออกไปหาเราอยู่นี่
เลยเฮ็ดหยัง
อืมบีบนาวใส่
ปลากินเบ็ดอยู่บ่ไปแกง
ผม
ฝนตก
ฝนตกเนาะ
ฮะ
บ่แกล้งดอกยามฝน
ห้ามฝนบุกอย่างดอก
อืม มันคันมันถูกหลอกมันติ
นี่พัก
ปืด
มา
มี
น้ำถูกหลอกมันสิปืด
พักไอ้ พักอย่างที่ลืมล่ะ
ผัก
ไอ้อย่างที่หนึ่งนี่วะ
แถว
ผักแถว
พักแพ้วแพ้วโอ้ยตายแล้วว่าสกุลไปอยู่ไต้หวันเจ็ดเดือนลืมละอันนี้ซันแล้วเนี่ยมามากินกันครับ แซ่บๆลูกโดดลูกโดดพี่เพียบเลย เอานี่
นี่เฮ็ดหยังกินข้าวยาย
นี่วางเลยนี่
ได้บอกจะพัดจะส่งที่เจ้า
โอ้ขออนุญาตกันนะครับคำแรก
เดือนนะ
แรกหมาน อุ้ย
อืมเอาอย่างกิน
มาครับคำแรก
ฮะ
ไปแบบคน
โอ้เอาไปกินรถ
เคยจะกินไม่มีเขากินอะไร
อืม
ยายอันนี้
บอก ไม่ได้อยากเนาะ
อืม
เขากินซื้อ เขาอยากกิน
เอ้ย
น่ะ
เดือด
ก็
เฮ้ย
โอ้
เขานึ่งแล้วเขากินนึ่งกับคุณ
ใส่แล้วบ่บักนาว
ไปแล้ว
นึ่งก็มีไอ้พี่
ฮะ
ไอ้ซื้อมาแปลงกินอ่ะ
อืม
ใส่กินนึ่งก็มีไปเอาใส่ไป
เฮ้ย มากินดิบบ่พี่
ไปซื้อมาเอา
ไม่ดิบเหรอ
โอเค
อืม
เอาถ้วยไปตั้งหนึ่งกินได้หนึ่งแล้ว
เอายายขึ้นหนึ่ง
เอาหนึ่งลูกไม่ได้กินจะตั้งกิน
อืม
อืมมะเขือเลยครับ
พอแล้ว น้ำอึ้งน้ำ
มะเขือมะเขือ เขือฝักยาวไหม
อันนั้นก็แซ่บเนาะปูหมักก็แซ่บ
ครับ
ของหมักมันต้องผมกินเนาะ
นะ หมักไผ่หมักมันเนาะ
อืม อันได้ไปกิน
อืม
เอาจอดมากินเลยสนุก
เออเออไปไป นี่มึงน่าทำถั่วเล่นถั่วน้ำผลในถุงของเขา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาถั่วห้อย
เอาเลยไป
อืมตัว
ถุงใหม่มีอยู่
กินน้ำเลือดมัน
บ่เอา
อ๋อ
เดือดก็เลยเอาใส่
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
อืมมันบ่แซ่บ
เอาถั่วใส่
อ๋อมาหมักบ่
แซ่บเลยนะเขาใส่หมดถั่ว
หมักไผ่หมักมันเนาะ
เอาเอาบักนาวมาเนี่ยไอ้เจ้าจะเคียง
เงาไป
เนี่ยเนี่ย
อืม
เออ เอาผู้บอกกิน ทุกนะดิบ ทุกนะ
ดิบแล้ว
บอกให้มากินโซกล้องพี่เนาะแซ่บๆพี่น้อง
หนาวกูเว้ยบ่ออกดอกเพิ่นว่า
หืม
นี่แหละ
นอนบ่
บ่แล้วอยู่หลังบ้าน
เฮ็ดหยัง
นั่งเล่น
อืม
แต่ว่า
ใครเคยกินคอมเมนต์มาได้พี่น้อง
บอกให้ออกไปหาอยู่
เลือดแปลง เคยกินเลือดเลือดแปลงแน่เลือดแปลงหมูเลือดแปลงเป็ด อืม อยากกลับกินอยู่พี่น้อง สี่ห้ามื้อก็บ่ได้ กินเลยดิกับข้าวบ้านเฮา
ลูกกุญแจบ้านโจ๊กเห็นหรือเปล่าหรือ
คนจ้างมากค่ะเขาเจ้าเป็น เจ้าได้เสร็จแล้ว
เพราะว่าห้อยแถวนี้แหละ
มีลูกเดียวแบบจะใส่อะไรไว้
ซ่องก็ซ่องรู้ของมันนั่นแหละ
อืม เจอบ้านเหรอ
จะห้อง
ห้องห้องประธานน่ะ บ่เห็นบ่
อืม เพราะว่าเอาไว้หอยนี่มีสองลูกติดกัน
อืม
ต้องลุกที่ของข้าวที่กันอย่าห้อยตรงนี้แหละ
สีขาวลูกใหญ่อยู่แบบค่อยบ่เห็น
เอ้าก็เรา
อืม
ตัวล็อกกันนะ
เออนั่นล่ะบ่เห็นเนาะ อืม
มาแค่เลือดแปลง
นี่ที่ผม
พี่น้องเมื่อนี้บรรยากาศฝนตก อยู่อำเภอสว่างนะครับบ้านโนนค้อฝนตกพี่น้อง
เออ เดี๋ยวจะไปเก็บไปที่ห้อง
หาอะไรใส่ไว้
หากินยากเลยครับเลือดแปลงชั่วโมงนี้ผมมีขาย ครับพระเจ้าบอกได้เห็น
อันนี้ใส่แบบ
มันหลายขั้นตอนอยู่ครับเพื่อที่เป็นเลือดแปลงได้
แบ่ง
อืม
ไม่ใช่เอานั่นแหละห้าพวงนั้นแหละพวงนี้แหละอันไหนก็ได้ ไม่อยู่หรอก นี่แหละพวงนี้แหละ เดี๋ยว
แก้มพริกน้ำ
เอาอันนี้ก็ได้นี่นี่นี่ มันจะลดกันได้
ไม่ขายเยอะจ้ะ
เอานี่แกะแกะออกแกะออก
มันเนาะ
มันเดียว
หวงหนึ่ง แกะออกแกะออกใส่ ใส่ได้เปล่า
อืม มันเสียงพักแก้วมันเข้ากันพี่น้อง พักแก้ว ตอนนี้ บางคนเขาก็เอาโหระพาเนาะไม่ถึงเนาะ
เออโหระพาก็กิน
พอแล้วไหม
บ่กินแล้วกินแต่นั้น
โหระพา
นึ่งบ่
สุกกินดิบก็ได้
อืม แซ่บ นะครับ พอทอนมายืนเบิ่งบ่าวสกลกิน พร้อมที่กินแล้วครับ อืม อืม ทานเข้า เอาพริกมดแล้วพี่น้อง ข้าวกับพริกไว้หมดแซ่บ
มันก็ใส่ยังไงใส่นี่
ไม่ใช่ต้นนี้บอกเฮ้ย
ก็กดสิ
เมื่อบอก เมื่อไหร่พริกนะ
ในถุงมันได้มันก็มันนั่นบอกห้ามัน
ขาดบ่ได้เดี๋ยวพริกพี่น้อง
แล้วเอาในไปไว้เอาอันนี้ไปไว้ เอาอันนี้บอกมัน
ได้
นี่ไล่บน
เอออันอันนี้เอาไว้ไว้มองเตาก็ได้
บนบนมันปลาไหลได้มีบนมันท่านี่ได้แบนอยู่หลัง ต้นน้อยนี่มีอยู่
เดี๋ยวไปหาพริกกันครับแป๊บหนึ่ง พริก มาแล้วครับพริกพี่น้อง ขาดบ่ได้นะพี่น้องต้องใส่พริกไปนำ
มา
หม่ม มากมากรส ใส่ถั่วไปนำมันมัน
และด้วยมา
น้ำมันก็ครับ
ใคร
อืม ตามมา
สามารถสามารถที่จะรุ่นมา
เออ
ตอนนี้
โอ้โหมันใส่ยังไง
ทางบ้านพี่น้องมีบอ ถ้ามีพันขายสุดเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์บอกบ่าวสกลนะพี่น้อง เลือดแปลง อืม อืม
โอ้เบิดเนาะ
ฮะ
เบิดเนาะจานใหญ่
หนู
<laughs>
เรือ หมักเนาะ
มัน
กินข้าวกับอิ่มอยู่เนี่ย แล้วเลือดแปลงกินได้ต่อ โอเคครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนครับลืมคอมเมนต์มานะครับใครเคยกินนะครับแล้ว อยู่บ้านพี่น้องมีขายบ่ถ้ามีขายสุดเท่าไหร่นะครับนะครับโอเคครับสำหรับคลิปเลือดแปลงหมูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แก้ว